สวัสดีค่ะกมลกนกเกียรติศักดิ์ชัยค่ะ
สวัสดีครับณัฐพลแย้มฉิมครับ
ค่ะท่านประธานคะวันนี้เช่นเคยนะคะเรานำผลโพลที่เราสำรวจแต่ละอาทิตย์มาคุยกัน
ใช่ครับผม ก็สัปดาห์นี้คงเราพูดในภาพรวมเกี่ยวกับข่าวต่างๆท่านคณบดีมีข่าวหรือว่าติดตามข่าวอะไรในช่วงนี้บ้างไหมครับ
ค่ะ อืม ปกติถ้าติดตามข่าวเนี่ยจะติดตามข่าวต่างประเทศซะมากกว่าแล้วก็มาดูว่าประเทศไทยกับเราตอนนี้เป็นยังไงเหมือนเปรียบเทียบกันค่ะ
อืม อืม
ท่านประธานมีข่าวในดวงใจไหมคะช่วงนี้
ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่มีนะครับเพราะว่าด้วยเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆเราก็ต้องด้วยฐานะ
อืม
เราอยู่ตรงนี้อยู่SuanDusitPollนะครับเราก็ต้องติดตามข่าวสารทุกแง่มุม
ทุกด้านอืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนกับผลการสำรวจที่เราจะมานำเสนอกันในวันนี้แหละครับว่า
ค่ะ
ข่าวอะไรที่ประชาชนสนใจ
ค่ะ
นะครับ
นำเรียงลำดับมากี่ข่าวคะท่านประธาน
ที่เราทำมาทั้งหมดมี10อันดับครับก็ขออนุญาตนำเสนออย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
ในวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคม 2559 ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในประเด็น 10 ข่าวณวันนี้ที่ประชาชนสนใจ
ค่ะ
นะครับด้วย ข่าวสารบ้านเมืองทุกวันนี้ทั้งออนไลน์เองทั้งโซเชียลต่างๆทั้งโทรทัศน์วิทยุต่างๆเนี่ย ก็มีหลากหลายมากมายนะครับทั้ง
มากมายอืม ค่ะ
การเมืองเศรษฐกิจสังคมบันเทิงกีฬาครับกีฬาก็เพิ่งจบ ริโอเกมไป
สภาพดินฟ้าอากาศอะไรด้วยอ่า
นะครับ ใช่ครับทั้งหมดเลยในฐานะที่เราสำรวจความคิดเห็นเนี่ยครับก็ไปถามประชาชนไปถามผู้บริโภคสื่อต่างๆว่า สามารถเลือกข่าวที่ตนเองสนใจได้หรือไม่อย่างไรนะครับจะติดตามการสื่อสารหลากหลายช่องทางนะครับ ด้วยSuanDusitPollมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเนี่ย
ค่ะ
ก็จึงไปสอบถามความคิดเห็นของประชาชนในประเด็นเกี่ยวกับข่าวที่สนใจ
ค่ะ
นะครับจำนวนทั้งสิ้น 1,161 คนระหว่างวันที่ 15 ถึง 20 สิงหาคมนะครับ
สนใจในที่นี้หมายความว่าอาจจะสนใจทั้งในทางบวกทางลบก็ได้เป็นข่าวที่ให้ความสนใจหมายถึงไปอ่านมันหรือว่าอยากรู้เรื่องมันแต่ไม่หมายความว่าชอบข่าวนั้นนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็อันเนี้ยเราก็เปิดเป็นประเด็นปลายเปิดเลยว่าท่านชอบข่าวอะไรอันดับ1เรียงลงมาเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
สรุปออกมาได้ครับ10อันดับข่าวที่ประชาชนสนใจ เดี๋ยวเราไปที่
อันดับ10
อันดับ10ก่อนครับผม
อ่ะโอเค
ก็ เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
เรื่อง
เป็นข่าวพันตำรวจโทซ้อมเมีย
อืม
นะครับ
อันนี้คือให้ความสนใจนะ
ใช่คนให้ความ
อาจจะเป็น
สนใจเป็นอันดับ 10 อยู่อันดับ 10ใช่ร้อยละ
เพิ่งเร็วๆนี้ด้วยอาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ ค่ะ
41.11 นะครับก็สาเหตุที่ซ้อมเพราะว่าอาจจะเครียดนะครับอาจจะมีประเด็นกันในครอบครัวต้องไปติดตามในรายละเอียดเนื้อข่าวต่างๆนะครับ
ปัญหาส่วนตัวปัญหาภายในนะคะ
แต่สิ่งที่ให้เหตุผลกันมาว่าทำไมถึงติดตามเนี่ยเนื่องจากว่าส่งผลต่อภาพลักษณ์ของตำรวจนะครับ
ตำรวจ อืม
เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีอยากทราบความคืบหน้าและสาเหตุข้อเท็จจริงต่างๆก็เลยติดตาม
อืม
นะครับเดี๋ยวนี้ตำรวจก็มีประเด็น ออกมา เป็นรายวันเลยก็มีนะ
อืม
ครับทั้ง กล้อง
อุบัติเหตุเรียกจับ
อุบัติ ใช่ครับผม
ตรวจด่านอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่า
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนสนใจในอันดับที่10
จริงๆจะไปพูดว่าเป็นเรื่องของตำรวจอย่างเดียวก็ไม่ได้หรอกมันอาจจะเป็นบังเอิญว่าช่วงเนี้ยเป็นมีข่าวตำรวจออกมาจริงๆมันอาจจะเป็นได้กับทุกหมู่เหล่านั่นแหละค่ะแต่ว่า
ใช่ครับ เป็นทุกสาขาอาชีพแหละแต่ว่าตำรวจเนี่ยก็เป็นอาชีพที่ต้องดูแลปกป้อง
ใช่ใช่มันก็มีเกิดขึ้นได้ อืม
นะครับสารทุกข์สุขดิบของประชาชน
ค่ะ
นะครับประชาชนก็เลยต้องให้ความสนใจนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ เรามาอันดับ 9 ครับ
อันดับที่เก้า
ก็ไม่รู้จะเป็นข่าวดีหรือข่าวไม่ดีเป็นข่าวน้องมะนาวกับน้องป๋อมแปม
ปอมแปมอืม
นะครับ 47.74 ที่ให้ความสนใจกันนะครับก็เป็นเรื่องของผู้หญิงสองคนที่อาจจะมีเรื่องเพราะสาเหตุจากผู้ชาย
อืมค่ะ
นะครับ
ฉันก็ เข้าไปดูเยอะเพราะอาจจะมันเป็นเรื่องที่ไม่คิดว่าจะมีคนทำคือปกติเราก็รู้กันแหละว่ามันอาจจะมีเรื่อง ชู้สาวหรือเรื่องอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่เผอิญว่าอันนี้มีการถ่ายคลิปขึ้นมา
ครับผม ใช่แล้ว
นั้น
ในคลิปนั้นก็ สะท้อนอะไรหลายๆอย่างนะครับว่าหลายคนก็มองว่าทำไมถึงไปทำแบบนั้นนะครับผู้หญิงเหมือนกันหัวอกผู้หญิงเหมือนกันบางคนก็บอก
อืม
ก็แฟนฉัน
อืมค่ะ
นะครับก็มาใคร เสียทองเข้าหัวไม่ยอมเสีย
คือ
หัวให้ใครนะครับก็เป็นประเด็นนะครับด้วย
จริงๆมันข้อเท็จจริงมันก็อาจจะลึกซึ้งยังไงเราก็อาจจะไม่ทราบหรอกนะคะก็คือมันก็เป็นการติดตามข่าวเพื่ออยากจะไปรู้ข้อเท็จจริงเขานั่นแหละแต่ว่า
ใช่ครับ
มันจริงไม่จริงอย่างไรนี่คือเราก็ไม่สามารถไปตัดสินได้นะอ่านเยอะๆก็ไม่ใช่หมายความว่าจะถูกต้องเสมอไปนะมันก็เสนอกันได้หลายแง่มุม
ครับผม ครับ แต่ผู้ชายผู้หญิงเขาบอกเขายังเป็นแฟนกันอยู่นะยังไม่ได้เป็นสามีภรรยา
กลับมาดีกันแล้วเหรอคะอ๋อใช่
ใช่ไหมครับเป็นแฟนกันอยู่แต่ว่าแค่ไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่คอนโดเดียวกัน
เขาเป็นแฟนกันอยู่ ใช่
นะครับก็ด้วยเหตุผลว่าเป็นข่าวใหญ่เป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับการใช้ชีวิตคู่
อืม
สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาสังคมไทยนะครับ
จริงๆมันถ้าอ่านข่าวดีๆอ่ะมันก็แค่ประมาณ6 เดือนนะอาจจะไม่ใช่ชีวิตคู่อะไรขนาดนั้นแหละแต่ว่า
ใช่
คนเรามันมีภาพตื่นตาตื่นใจก็
อาจจะเป็นวัฒนธรรมตะวัน ตกหรือเปล่า
ค่ะ
ที่อยู่ก่อนแต่งแต่จะลองใช้ชีวิตอยู่แต่ว่า
อืม
เมื่อเหตุการณ์แบบนี้มาเกิดขึ้นซะก่อน
อืม
นะครับก็เป็นอุทาหรณ์แล้วก็มีหลายรายการครับเอา
ยังไม่พร้อมนะคะอืม
นำผู้หญิงทั้งสองท่านนี้ไปออกเพื่อแถลงข่าวบ้างชี้แจงความเป็นจริงบ้าง
นำผู้ชายไปด้วยก็มีผู้ชายไปออกก็มีใช่ค่ะ
นะครับ ใช่ผู้ชายไปด้วยใช่ไหมครับ นะ
อืม
ก็ มาอันดับที่8ดีกว่าครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ฮอตฮิตในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรื่องของ โปเกมอนโก
อืมเมื่อต้นเดือนเข้ามาเมืองไทย
นะครับ อันดับ8อยู่ที่ร้อยละ 56.45 ที่ให้ความสนใจอยู่นะครับเล่นไหมครับท่านอาจารย์หยก
ค่ะ อืมไม่ค่อยได้เล่นค่ะเลเวล11 แค่นั้น
เลเวล 11 อยู่เลเวล11นะครับ
ค่ะ
สาเหตุที่ติดตามข่าวนี้ก็เพราะว่าเป็นเกมยอดฮิตที่คนทั่วโลกเนี่ยนิยมเล่นเป็นจำนวนมากเป็นต้นเหตุของภัยอันตรายต่างๆอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยก็บอกไปแล้วว่า
อืม
เมื่อรีโอเกมเกิดขึ้นเนี่ย นักกีฬาญี่ปุ่นโดนค่าโรมมิ่งอินเทอร์เน็ตไปเป็นแสนเลย
ต้องจับโปเกมอน
นะครับ ใช่ครับเพราะตามจับโปเกมอนนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ญี่ปุ่นเองก็ออกกฎหมายเรื่องของการควบคุมการเล่นเกมบน
อืม อืม
ในรถ
ขณะขับรถ
ขณะเดินด้วยซ้ำ
เออหรือว่าที่เปลี่ยวๆตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออเมริกาก็มีเหตุเกิดจากเรื่องโปเกมอนนี่เหมือนกัน
นะครับ ใช่ใช่ อ่ะฮะ ครับผม
อืมบางทีมันเดินไปไม่ได้ดูตั้งใจแต่จะหาจุดที่เนี้ยมันก็เปลี่ยวบ้างหรืออะไรบ้าง
ใช่ แล้วก็มีการสำรวจด้วยนะครับว่าโปเกมอนโกเนี่ยส่วนมากจะไปอยู่แถวไหน
อืม
แล้วก็บอกว่าโปเกมอนโกเนี่ย
เฮกันไป
ไปอยู่แถวศาลพระภูมิแถววัด
อ่าใช่ใช่มันเป็นจุด
ป้ายวัดก็บอกเลยบอกว่าที่อภัยทานห้ามจับโปเกมอน
เด่น
นะครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ยังมีอาจารย์ทาง
ใช่
ออกมาพูดเรื่องของการใช้เกมโปเกมอนในการเป็นสายลับ
อืม
นะครับอันนี้ก็ ฟังแล้วก็เอามาคิดได้เช่นกันนะครับ
คือในการเล่นเราก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยอ่ะ
ครับผม
คือจริงๆถ้าเล่นให้ได้ประโยชน์มันก็ได้ประโยชน์นะคะ
อ่าฮะ
มันเป็นสถานที่ที่เราไม่คุ้นเราอาจจะไม่เคยสังเกตเลยว่ามีศาลพระภูมิตรงนี้ว่ามีวัดตรงเนี้ย
อืม อืม
คือหลังจากนั้นก็กลายเป็นว่าไหว้ศาลพระภูมินั้นบ่อยขึ้นอ่ะเพราะเรารู้ว่ามันมีอะไรเป็นต้นคือ
<laughs>
ใช้ให้มันดีมันก็ดีแหละแต่ใช้ให้มันแย่มันก็แย่นะคะเพราะฉะนั้นก็
ครับ มาอันดับ7ดีกว่าครับนะครับเป็นข่าวที่น่าเศร้าเป็น
อืม ค่ะ อืม
เฮลิคอปเตอร์ทหารตกนะครับคนให้ความสนใจอยู่ที่ 59.23 ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นข่าวเศร้าที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับรู้สึกสงสารและเห็นใจครอบครัวของทหารตอนนี้ก็พบศพแล้วนะครับ
เฮลิคอปเตอร์ ค่ะ อืม
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยกับผู้ที่จากไป
ทุก หลายครั้งที่มีการซ้อมรบซ้อมบินเนี่ยเครื่องบินตกบ่อยเหมือนกันนะคะอืม
บ่อยๆครับ นะครับ
ค่ะ
ข่าวเศร้าเราก็ผ่านไปเร็วนิดนึงนะครับ
<laughs> อันดับที่ 6ค่ะ
อันดับ 6ครับอาจารย์หยกเรื่องของพยากรณ์อากาศพายุน้ำท่วมต่างๆคนให้ความสนใจอยู่ที่ร้อยละ
เป็นเรื่อง
62.72 นะครับด้วยให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นภัยธรรมชาติรุนแรง
อืม
จะได้เตรียมรับมือหาทางป้องกันน้ำท่วมอย่าเรียกว่าป้องกันน้ำท่วมต้องเรียกว่ารอน้ำระบาย <laughs> นะครับ
ค่ะคือจริงๆการดูข่าวพยากรณ์ก็ต้องระวังด้วยบางทีก็มีเตือนอะไรกันออกมาทุกวันนะมีพายุพรุ่งนี้วันนี้วันนั้นอาจจะ
ครับผม ใช่ก็ต้องพกร่มนะครับเป็นฝนราชการ
ใช่ใช่ค่ะ อืม
มาทุกเย็นก่อนกลับบ้าน
<laughs>
นะครับ
ค่ะอันดับที่
อันนี้ก็
ห้า
พักสักครึ่งหนึ่งก่อนไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกับ
5อันดับ
5 ดับ
ที่เหลือนะคะ
ครับผม
ค่ะคุยกับโพลค่ะ ค่ะกับคุยกับโพลนะคะในช่วงหลังของรายการนะคะก็เป็น5อันดับข่าว10ข่าวที่น่าสนใจที่เรานำมาจัดนะคะก็นี่ก็เหลือ5อันดับต้นละ
ครับผม เรามาถึงอันดับที่5แล้วนะครับจันหยก
ค่ะ ลำดับที่5 ค่ะ
อันดับที่ 5ก็ยังเป็นข่าวด้านการเมืองมาถึงข่าวการเมืองนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข่าวทั่วไปข่าวสังคมข่าว
อืม อ่า บันเทิงมั่งเกมอะไรไปค่ะ
บันเทิงนะครับ ก็เป็นเรื่องอันดับ5เป็นเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญนายกรัฐมนตรีคนนอก
ค่ะ
นะครับ ร้อยละ 65.85 ก็ผลพวงจากการที่ไปลงประชามตินะครับแล้วก็คำถามพ่วงเนี่ย
อืม ค่ะ
ผ่านการลงประชามติด้วยนะครับ
ให้สมาชิกวุฒิสภา
ใช่ครับคนให้ความสนใจเพราะว่าอยากมีรัฐธรรมนูญที่สมบูรณ์เป็นตำแหน่งสำคัญและมีบทบาทต่อการพัฒนาการเมืองในทุกด้าน
ค่ะ ก็แสดงว่าการเมืองก็ยังเป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจอยู่
ใช่ครับใช่
ติดอันดับ5นะคะ
ก็ต้องไปติดตามข่าวกันดีๆครับว่าการที่ คำถามพ่วงผ่านเนี่ยต้องไปอยู่ในบทเฉพาะกาลอะไรต่างๆเหตุผลเพราะอะไรอย่างไรนะครับก็อย่าลืมติดตามกัน
ใช่ อืม
การเมืองเรื่องใกล้ตัวครับ
ค่ะ
ครับไปอันดับ 4เลยก็ได้ครับ
อันดับที่ 4 ค่ะ
ระเบิดภาคใต้
อืม
นะครับ ภาคใต้นี่ไม่ใช่แค่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว
อืม
ระเบิดภาคใต้เนี่ยคนให้ความสนใจอยู่ที่
สูงทีเดียว
71.43 ใช่ครับให้เหตุผลว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภาพลักษณ์ของประเทศอยากรู้ตัวผู้บงการตอนนี้ก็พยายามที่จะตามจับตามหาผู้ต้องสงสัย
ค่ะ อืม ใช่ใช่ หาตัว ค่ะ
นะครับแล้วไม่ใช่แค่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ละขยับขึ้นมา ตามจังหวัดแหล่งท่องเที่ยวละตั้งแต่หัวหินภูเก็ตพังงานะครับ
อืม จริงๆภาคใต้ค่อนข้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยเลย
ใช่ใช่ครับ
คือแต่ก่อนเราก็จะคิดว่าเออสามจังหวัดเราก็อาจจะระวังแต่เดี๋ยวนี้นะคะไอจังหวัดที่เป็นสถานที่ที่เราคิดว่าเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวไปเยอะเนี่ยค่อนข้างมามันคล้ายๆกับในประชาคมโลกเหมือนกันเช่นฝรั่งเศสอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
ระเบิดที่ปารีสหรือว่าที่เยอรมันเนี่ยระเบิดที่เมืองใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ช่วงนี้จะเป็นการระเบิดในสถานที่แหล่งท่องเที่ยว
ใช่
นะครับ
ค่ะ
กันซะบ่อยก็
อืม
ไปไหนมาไหนก็ท่องเที่ยวกันให้ระวังด้วยนะครับ ไป อันดับที่3ครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจการค้าการลงทุน
อืม
นะครับร้อยละ 72.47 นะครับเพราะอะไรครับเกี่ยวกับทุกคนเศรษฐกิจตกต่ำข้าวของแพง
อันดับสามเลยอืม รายได้การทำงานค่าครองชีพ
ค่าครองชีพสูงกระทบ
อืม
ชีวิตประจำวัน
ถูกค่ะ
ขับรถเติมน้ำมัน
โอ้
ราคาเป็นไงครับ
ครึ่งของเงินเดือนเลยนะคะเนี่ย
ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนเลยใช่ไหมครับนะครับ
<laughs> ค่ะ
ใช้รถหรูก็ค่าใช้จ่ายก็แพงเป็นปกติ
อืมถูก
นะครับมันก็แปรผันไปตามเศรษฐกิจแล้วก็รายรับของแต่ละบุคคลคราวนี้
ใช่ค่ะ
คนเราก็ต้องอยู่อย่างพอเพียงแหละครับ
อืม
ใช้ให้พอดีกับ รายรับ
ใช่ค่ะ
นะครับจ่ายให้เหลือนะครับเขาบอกว่าต้องเก็บก่อนด้วยนะ
ท่านประธาน ใช่จริงๆคนไทยจะคิดว่ารายได้แล้วก็เอามาลบรายจ่ายแล้วก็เหลือเป็นเงินออมแต่จริงๆที่ถูกต้องก็คือรายได้เนี่ยลบเงินออมก่อนแล้วเหลือเท่าไหร่ก็ค่อยเป็นรายจ่าย
จ่าย ค่อยเป็น ใช่ครับ ลบเงินออม ค่อยจ่าย นะครับ
อันนั้นเป็นสูตรที่ถูกต้อง ท่านประธานขี่จักรยานมาทำงานหรือยังคะ
ฮะยังต้องขับรถอยู่ครับที่ทำงานห่างจากบ้านเกือบ40กิโล
อ๋อ อืม
นะครับก็ยังใช้รถยนต์อยู่นะครับแต่ก็พยายามวางแผนการ
ค่ะ
เดินทางแล้วก็ในส่วนของไปได้หลายคนกลับหลายคน
อืม
นะครับ
สาวๆเต็มคันรถอย่างนั้นเลย ไม่ใช่
<laughs> ไปอันดับ2ครับ
<laughs> ท่านประธานอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องเร็วขนาดนั้น
ไปอันดับ2ดีกว่านะครับก็เป็นเรื่องน่าชื่นใจ
ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
น่ะเรื่องล่าสุด อืมค่ะ
นะครับ ร้อยละที่ให้ความสนใจอยู่ที่ 80.84 ก็คือชอบกีฬาเป็นการแข่งขันระดับโลกนะครับ4ปีมีครั้งติดตามชมและเชียร์นักกีฬาไทยได้เหรียญทอง
อืม
สรุปไทยก็ได้มา2เหรียญทองนะครับจากกีฬายกน้ำหนัก
ยกน้ำหนัก
นะครับแล้วก็จะมีเหรียญเงินเหรียญทองแดงเพิ่มเติมมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีกีฬาหลายๆประเภทครับจันหยกที่ เราตั้งเป้าไว้แต่ก็พลาดไปนะครับทั้งมวยนะครับแบดมินตัน
อืม
เมรัชนกซึ่งก็พลาดนะครับตกรอบนะครับไม่ได้เหรียญเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับสำหรับนักกีฬาที่ ได้เหรียญทองได้เงินรางวัลนะครับ
อืม
แล้วก็นักกีฬาที่ไม่ได้เหรียญแต่ก็ฝึกซ้อม
ค่ะ ค่ะ
อย่างหนัก
ค่ะ
นะครับ
คือการปกติชีวิตในสังคมโลกเราแข่งขันกันตลอดเวลาอยู่แล้วทุกประเทศ
อ่าฮะ
อันนี้เป็นเรื่องเดียวที่เป็นการแข่งขันที่ดูจะมีสีสันแล้วก็ความเครียดน้อยที่สุดในสังคมโลก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนคงให้ความสนใจนะคะ ก็เป็นสิ่งบันเทิงก็ได้อ้าวแข่งก็ได้หรือโชว์ศักยภาพก็ได้
อ่าฮะ
หรือ
ครับผม
มันมีเรื่อง detail อื่นๆพิธีเปิดพิธีปิดคนนี้คนสนใจของ
ใช่
ประเทศเจ้าภาพในปีอีก4ปีถัดไปแล้วก็คือของญี่ปุ่นเพราะว่า
ครับผม 2020
เห็นการเปิดตัว
อ่าฮะ ของริโอแล้ว
ประเทศญี่ปุ่นใช่แล้วก็
ของการรับมอบ
ใช่
อ่า
ส่งต่อนะคะ
ใช่ ก็เป็นที่น่าสนใจครับ
ก็มีสีสันค่ะ มาถึง
แต่มันก็มีเหตุการณ์พ่วงท้ายการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับเรื่องของมวยการไม่เป็นธรรมของกรรมการนะครับ มี ยกชุดเลยแบนยกแบนยกชุดเลยก็มีนะครับก็ให้กำลังใจนักกีฬาแล้วก็ขอความเป็นธรรมจากกรรมการ
อืม อืม
นะครับ
คือสมัยก่อนสังเกตจะไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้
อ่าฮะ
กรรมการตัดสินอย่างไรเราจะให้ความเคารพแล้วเราจะไม่ค่อยค้านกรรมการเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีการค้านกรรมการเยอะมากหรือว่าจะมีความ
ครับ
เขาเรียกกังขากับสิ่งที่กรรมการตัดสินจริงๆ
อาจารย์หยกคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร
มันเป็น หนึ่งคือคนเราจะคิดว่าเรามีสิทธิ
อ่าฮะ
เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นจะต้องเรียกร้องสิทธิหรือใช้สิทธิตัวเองให้ได้มากที่สุด
ครับ อือฮึ
หมายความว่าเฮ้ย เราคิดอย่างนี้เรามีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์เรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องสมัยก่อนเขาจะไม่คิดเขาจะคิดว่าเขาต้องเคารพหรือ respect ผลตัดสินเป็นสำคัญ
อือฮึ อือฮึ แล้วเป็นเพราะสื่อมวลชนหรือว่า ยุคของเทคโนโลยีด้วยไหมครับคือมันมีกล้อง
จับภาพได้เร็วขึ้น
จับภาพเร็วขึ้นมีการรีรันมีการดูภาพช้า
ใช่
นะครับโอ้ฟุตบอลนี่ก็เป็นประเด็น
อืม
นะครับกรรมการตัดสินไปแล้วกรรมการไม่มีภาพช้าให้ดูนะครับแต่คนดูได้ดู
ค่ะ กรรมการก็เห็นด้วยตาแค่มุมอาจจะไม่ทุกมิติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ ใช่
อืม
โอเคครับคราวนี้
ค่ะ
มาถึงอันดับหนึ่ง นะครับคงไม่พ้นใคร
จะเป็นเรื่องอะไร
คงไม่พ้นคนไกลตัวนะครับเป็นคนใกล้ตัวนะครับก็คือเรื่องของการทำงานของนายกรัฐมนตรีและก็รัฐบาล
ค่ะ เป็นคนใกล้ตัวของทุกคนนะคะ
นะครับ ใช่ ร้อยละที่ให้ความสนใจสูงถึง 84.67 นะครับ
ค่ะ
เป็นเพราะว่าเป็นผู้นำประเทศนะครับมีหน้าที่ดูแลบริหารบ้านเมือง
อืม
อยากรู้แนวทางการแก้ปัญหาและก็ช่วยเหลือประชาชน
อืม
ประชาชนก็ติดตามท่านแหละครับ
ติดตามผลงานแหละค่ะ
ติดตามผลงานติดตามข่าวสารทุกๆครั้งที่ท่านออกมาพูดประชาชนก็ให้ความสนใจนะครับและติดตามนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่า 10 ข่าวนะวันนี้ที่ประชาชนสนใจนะคะส่วนใหญ่ก็ 5 อันดับแรกก็จะเป็นในเรื่องการเมืองเศรษฐกิจปากท้อง
อ่า ใช่
และเรื่องลำดับถัดๆลงมาก็จะเป็นเรื่องใช้ชีวิตประจำวันเรื่องสาระ
ก็เป็น ใช่เรื่องของสังคม
ทั่วๆไปเรื่องสังคม
นะครับเรื่องของสังคมแต่ที่น่าสนใจครับหลังจากที่ผลการสำรวจออกไปเนี่ยก็มีคนที่สนใจว่า
ค่ะ ค่ะ
ร้อยละของSuanDusitPollเนี่ยคิดอย่างไร
อืม
นะครับเห็นว่าทุกอันเนี่ย มัน80 40 50 60 70 80ทั้งนั้นเลยทำไมรวมกันแล้วมันเกินร้อย
อืม
แค่อันดับหนึ่งก็เกินร้อยแล้วเพราะว่าลักษณะของแบบสอบถามครับ
นั่นสิ ค่ะ
นะครับในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเรื่องของสถิติเนี่ยก็ต้องดูว่าเครื่องมือเป็นอย่างไร
อืม
อันนี้แต่ละอันดับมันก็จะเป็นในส่วนของ
ร้อยของเขาไป
ใช่เป็นร้อยในตัวมันเองนะครับที่เราเรียกว่าเป็นร้อยในตัวมันเองก็คือเป็นแบบสอบถามปลายเปิดนะมันคนนึงตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบด้วยซ้ำนะครับให้เรียงจัดอันดับออกมาแล้วก็มีการถ่วงน้ำหนักถ่วงคะแนนเพราะฉะนั้นแน่นอนแหละครับเมื่อประเด็นเป็นลักษณะคำถามเป็นแบบนี้การวิเคราะห์ก็จะออกมาเป็น
อืม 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 ตามนั้นอืมค่ะ
ลักษณะนี้นะครับก็คือเป็นร้อยในตัวของมันเองครับผม
ค่ะ ก็มีวิธีเก็บได้หลายรูปแบบแหละนะคะแล้วก็สรุปผล
ใช่ครับผม ครับผม
วิเคราะห์ผลกันไปค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ คุยกับโพลช่วงท้ายของรายการเราก็จะมีเกร็ดความรู้ต่างๆมาฝาก เกร็ดในวันนี้ก็คงอยู่ใน 10 อันดับข่าวที่น่าสนใจของเราเหมือนกัน
ใช่ครับอยู่ในกระแสของสังคมนะครับเป็นเรื่องของโปเกมอน
ค่ะ อืม
นะครับ โปเกมอนเนี่ย หลังเปิดตัววันที่6กรกฎาคม 2000
6 สิงหาคม ไหมใช่ค่ะเอากรกฎา
สิงหาคมเราเริ่มเล่นกันแล้วแต่เริ่มเปิดตัวไปก่อนที่จะเข้ามาเมืองไทยเริ่มเปิดตัวไปเมื่อ
เดือน
6 กรกฎาคม
จะ2 เดือนแล้วนะคะ
เดือนกว่าๆครับ6 กรกฎาคม6สิงหาเดือนกว่าๆ
เดือนกว่า
มีจำนวนการดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยมากกว่า130ล้านครั้ง
อืม
นะครับเรานับถึงประมาณข้อมูลถึงช่วงวันอังคารวันพุธ
ค่ะ
นะครับเรามา แนะนำกันแล้วก่อนหน้านั้นครับ ในการนำโปเกมอนมาเป็น partner ทำให้แมคโดนัลด์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มยอดขายได้ถึง
ขายดีขึ้น
27%
อืม
นะครับอันนี้คือการนำโปเกมอนเข้ามาใช้ประโยชน์
จริง ค่ะ ในทางที่ดี
นะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยที่เรานำเสนอทุกเช้าของแต่ละวันนะครับว่าในช่วงนั้นเนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรเราก็เอาเกร็ดความรู้เกร็ดต่างๆมานำเสนอให้กับท่าน
ค่ะ
ผู้ชม
ค่ะ
ครับผม
ก็พบกันใหม่ได้กับคุยกับโพลในครั้งต่อๆไปนะคะเราจะนำเรื่องอะไรมาเสนอมีเกร็ดความรู้อะไรมาฝากติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ